ผมขอโทษแล้วกันนะฮะแนะนำทีมหน่อยครับ
แนะนำตัวด้วย
ครับผม MI 30นะครับท็อปนะครับ ตอนนี้เป็นหัวหน้าทีมสีน้ำเงินครับ
ส่งไมค์ไปเลย
ครับ สวัสดีครับ MI 08ครับเอิร์นนนทพัฒน์เตชอินครับ
สีน้ำเงินสู้ไหม สวัสดีครับ MI 06วพุทธิพัฒน์คุณปีชาเสกครับ
สวัสดีครับลอตเต้ MI 0เอ้ย MI 12ลอตเต้ชัยยุทธไทยชิเกตครับ
สวัสดีครับผม MI 20จอห์นกิตยศกาญจนาดุลครับ
ครับ ให้ถอยหลังมาก่อนใครที่แนะนำตัวแล้วเดินขึ้นหน้าหยกถอยหลังที่ชิดหน่อยใครแนะนำตัวเดินขึ้นหน้าหนึ่งที แนะนำตัวต่อครับ
สวัสดีครับ MI 04 J อภิรักษ์สารพีครับ
สวัสดีครับ MI 18ครับบูมธันพิสิทธิ์วงป่านครับ
สวัสดีครับ MI 10เซียนอภกรบุญนาคครับผม
สวัสดีครับ MI 26สลานเปล่งประยูนก๊อฟครับ
สวัสดีครับ MI 02เปิดนักพาเรื่องศักดิ์ไพบูลย์ครับ
สวัสดีครับ MI 28ทันพันพิสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ MI 24 U บุญกรตาใจครับผม
สวัสดีครับ MI 22เพชรตะวันครับผม
สวัสดีครับ MI 14แมนยุทธพงศ์นันตรีครับ
MI 07ตาลกัตพัฒน์หากจัดภัยครับ
สวัสดีครับ MI 25 AJ ชัยวัฒน์พัฒนาโชติครับ
โอ้ย สวัสดีครับ MI 01ป๊อปวิษณุครับ
โอ้โหด้อมเขาคึกคืนมากเลยครับคนนี้
สวัสดีครับ MI 05ตอนนิชัยสายทองครับ
สวัสดีครับ MI 23อิมกสิพัฒน์เล็กเนอร์ทิพย์ครับ
สวัสดีครับ MI 29แม็กซ์ลันครับ
สวัสดีครับ MI 15มีนจีรัตน์เกตผู้ครับ
สวัสดีครับ MI 03กายชินนัยครับ สวัสดีครับ MI 19นพพานุพงศ์บรรพันธ์ครับ สวัสดีครับ MI 27มาร์คอโสสิทธิ์นินงครับ
MI 9ครับตานุอนุชาศรีคนเรือนครับ
สวัสดีครับ MI 21มิวกลียมนี
อีห่า
สวัสดีครับ MI16 แมนทาวินใจมั่นสีดำครับผม
สวัสดี
ความจริงจากที่เราลงสีน้ำเงินถามว่าคุณจะเสร็จกี่โมง
ทีมสีถ้าพร้อมแล้วลงสนามเลยนะครับทีมสีเงินนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนักกีฬาลงสนาม ให้คอยดูอยู่ว่าเราเล่นถูกไหมนะถูกกติกาไหมนะครับ
ครับ ใช่ มีคนโดนลูกหลงไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
เอาละตอนนี้อยากให้เพื่อน อยากให้
ครับผมจะบอกกติกาอีกรอบนะฮะเราจะแข่งกันทั้งหมด4นะครับใครที่เป็นผู้ถือบอลไม่สามารถเขาปรับให้กับเข้ากับ MI Thailand ของเรา
ก็คือสามารถส่งบอล2มือได้นะครับ
สองมือได้รับสองมือได้นั่นเอง
นั่นเอง และผู้รักษาประตูเราจะจับขอบประตูไม่ได้เด็ดขาด
ครับ ไม่ได้ครับ นี่ดูความซ้อมอุ้ยจริงจังมาก
โหกติกาครับ
แต่ว่าเราอยู่ในน้ำนี่โอ้ยเรายิงลองยิงครับทุกคนลองยิงประตูเอานะ
นี่ ตอนนี้นักกีฬาแต่ละทีมซ้อมอยู่นะครับเรายังไม่ได้แข่งนะครับตอนนี้เป็นการวอร์มโอ้โห
โอ้โหดูดิ เฮ้ย
เมื่อกี้พี่ต้านะครับรีบมาว่า
ครับ
ไม่ต้องจริงจังนะฮะแต่ดูว่าทีมที่ชนะจะได้รับสิทธิพิเศษด้วย
อุ้ยโอ้โหอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ทราบเลยนะ
นะเขามีการบรีฟน้องๆนะครับว่าได้รับสิทธิพิเศษแน่นอนฮะ
สิทธิพิเศษ
นั่นเป็นเหตุทำให้ทุกคน จริงจังกันแบบนี้ครับ
ครับ จริงจังแน่นอน เป็นตัวแล้ว <laughs> ยังไม่ได้แข่งเลยนะครับทุกคนนะเปลี่ยนตัวแล้ว
เปลี่ยนตัวลงมาวอร์มได้นะครับผม
ขอเช็คความพร้อมของแต่ละทีมหน่อยนะฮะและกองเชียร์ด้วยนะครับ ทีมสีดำพร้อมไหมครับ โอ้
โอ้โห
ย
รู้สึกว่าวันนี้นี่จะ ร้อน
ฮะ
แปลกๆไหมฮะ
ไปนะ
อุณหภูมิจากการถอดเสื้อของน้องทำให้พี่ร้อนขึ้น
มีการแข่งขันรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะฮะพิมพ์มาได้นะครับผม
ตอนนี้มีรุ่นพี่อยู่1
หรือใคร
2 3 4 5
นะครับน่ารักที่สุดเลยนะฮะ
พี่ติ๊กเริ่มมาดูแล้วว่าใครหน่วยก้านดีบ้างนะครับ
ใช่ครับ
จะเป็น front row ในการ
ใช่ครับเอาที่ดีที่สุด
ใช่ครับ ปีที่แล้วที่พวก
แต่ละปี
เอาเข่าลงเยอะๆนี่แหละคนคิดท่า
ใช่ และเจอพี่ติ๊กนะฮะมาครับ คุณป่านว่าใครชนะฮะคนนี้ โอ้ย ทางทีมสีดำได้เริ่มก่อนนั่นเองนะครับคุณน้องนะ
ตอนนี้รอเป่านกหวีดก่อนนะฮะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปเข้ามาพร้อมเอา โอเค โอ้ยเลยฮะโอ้คุณแม่ได้บอลครับคุณแม่บอลใครคุณแม่ส่งให้พี่มีนะครับโอ้คุณสเกตได้บอลแล้วเอาละครับคุณนพนะทำไมครับทีมสีดำ โอเคโอเค ออกไหมหรือยังไงฮะ
ออกครับออก
อ๋อ โอ้โห เหนื่อยกันแล้วครับทีนี้พวกเราฮะ
มาละทีมสีน้ำเงิน
เอาละครับทีมสีน้ำเงินได้บอลเอาละครับใครเป็นคนได้ออกมาโอ้เอาคุณบุ้มส่งให้ครับเอาแล้วคุณบุ้มส่งให้เอา ลอเต้เอาโห ส่งให้ทีมสีน้ำเงินทีมสีน้ำเงินโอ้โห ยิงเอาไม่เข้าครับคุณมาเซฟได้ครับ
คุณเอิญประตูแล้วเมื่อกี้คุณเอิญ
ทีมสีน้ำเงินเขาส่งดีนะฮะเอาแล้ว โอ้ยเกือบเข้านั่นเองนะคุณหมอ
ยัง
ก๊อฟเซฟได้
คุณหมอบอกว่ายังนะยัง คุณหมอจะทุบครับนะ
คุณหมอ คุณหมอส่งสวยมากยิงแล้ว มา ลุ้นจริงๆเอาละทีมสีดำส่งให้คุณนก ส่งไป ครับ คุณนกโอ้คุณนกเขาเล่นน้ำไวมากเลยนะ คุณนกส่งเล่นไปคุณปอน ยิงเอ้ยคุณแหมหมอก๊อฟเซฟได้แล้วนะครับเอาละโอ้ เอาละครับทีมสีน้ำเงินเอาละคุณวอนส่ง แรงไปนิดเดียวนะครับ เอาคุณเปรมได้บอลคุณเปรมส่งให้ใครคุณเปรมส่งให้ซีเกมยิง1-0เจ้า เรียบร้อย คุณบินส่งให้คุณเปรมโอ้ยแย่งแล้วโอ้คุณบอลแย่งได้ครับตอนนี้ช่วงนะครับคุณเจมช่วง นิดเดียวครับแย่งคุณการโอ้โห คุณนกส่งให้ใครคุณนกทำไงคุณนกส่งให้คุณปอนส่งให้คุณเจมยิง โดนบล็อกเดียวถึงได้เลยจะเข้าแล้วนะ
มาแล้วครับสีน้ำเงิน
ฝั่งไหนจะเปลี่ยนตัวสามารถบอกกรรมการได้เลยนะฮะ ยิงไหมยิงแล้วโอ้ โดนบล็อกโอ้คุณการเคลียร์ก่อนพี่เกมส่งให้ใครพี่เกมทำไงพี่เกมส่งให้ปอนยิงไหมปอนยิงโอ้ โดนบล็อกออกคุณมีได้บอลครับ เอาคุณเกมได้บอลพี่เกม ทำไงแม่ทำลิงยิง 2-0 โอ้โห ทำสีดำ2-0แล้วครับคุณแมนฮะ
ไหวไหมครับบอลไหวไหมเนี่ย
ผมว่าเปลี่ยนตัวแล้วนะฮะ
ดู
คุณดู
บอลที่เต้ครับบอลครับเอาตอนนี้ลงมาทำไม
อาตานุนี่เขาเป็นนักกีฬานะคุณแมนนะ ซีเกมโอ้โหซีเกมยิงไปแล้วไงเปลี่ยนตัวให้คนอื่นบ้าง เอาละฮะปรับรูปเกมกันค่อนข้างที่จะ กระชับนะฮะรัดกุมมาก
โอ้โหนะว่ายเข้ามาแล้วโอ้โห
เรามาดูรูปเกมนี้กันนะครับยังไม่ถึง7 นาทีนะครับ คุณเต้ยิงแล้วเต้ยิงแล้วยิงไหมเต้ยิงโอ้ย คุณมาเซฟได้
ขาเหนียวนะขาเหนียวได้ใช้ได้นะคร
เหนียว ฮะ ไปได้เลย
ยังไงมาร์คลังเลลังเล
ลังเลนะคุณมาร์คส่งโอ้โหส่งไกลมากคุณยูรับได้ คนแข็งแกร่ง มาแล้วโคลเต้ได้บอลอีกแล้วโคลเต้ทำไงโคลเต้ยิงไหม โอ้โหเลยฮะยังอยู่
เจครับเจครับ
เอาละครับคุณแมนพาวิน คุณแมนพาวิน ทำยังไงโอ้ไม่จับบอลเพื่อนตอนไหลมาเป็นตูดนะฮะ เอาเหรอยิงโอ้ย บอกปั๊บ
รางวัลจากทีมภูเก็ตนะครับอัดฉีดให้ผู้ชนะนะครับผมมูลค่าเท่าไหร่นะครับ
นี้จะพักนานนิดนึงนะครับสัก10 ถึง 15 นาทีเพราะว่าเป็น quarter ที่ 2 แล้วเข้าสู่ quarter ที่ 3 จะมีการสับเปลี่ยนฝั่งกันด้วย สกอร์ตอนนี้เท่าไหร่คุณกิน
ตอนนี้ 5-3 ใช่ไหมฮะกองเชียร์คะแนนเท่าไหร่ครับตอนนี้ สวยนะครับ
เอาผมโทษทีฮะพักอยู่ตั้งนาน ก็ขอบคุณเสื้อสวยแบบนี้นะฮะจาก Active Sportwear นั่นเองวันนี้ ครับผมและวันนี้นะฮะเรามีสิทธิพิเศษเมื่อกี้ออกไปแล้ว 5 ตัวครับคุณกิน
ออกไปแล้ว
หมายถึงขายออกไปแล้ว 5 ตัว จริง ใช่ฮะใครอยากได้เพิ่มนะครับสิทธิพิเศษสำหรับวันนี้เท่านั้นนะฮะจาก 690 ลดไป 15% เหลือ 580 บาทเท่านั้นเอง
สุดๆสุดทุกคนที่ถือว่า
ใช่
ทองเลย
ใช่เขาไม่เขาดูรุ่นพี่มาปีที่แล้วเขาเลยแบบมีสไตล์มาเขามีแต่ไอดอลเป็นทีเยอะ
ว่า
ครับผม ครับต้องอะไร เฮ้ยควักอะไรนะ
กีฬา
ออกมาความแข็งแกร่งความมุ่งมั่นของคุณ เอาแล้วผมนั่งได้ไหมผมอยากนั่งบ้าง เดี๋ยวผมขอช่วยทีมนู้นนะ อยากเล่นด้วย อ้าว เดี๋ยว ใจร้อน
เนี่ยนะ กี่นาทีครับผม
แล้วทางทีมสีนั้นสู้ไหวไหมครับฝั่งนู้นเขามีคุณแมนสู้ไหวไหม ขอสัมภาษณ์หน่อย ครับ
คุณรู้ไหมทางนู้นผม
ได้ครับคุณนะผมสัมภาษณ์นะครับ คุณแมนทาวิน คุณได้รุ่นพี่มาเพิ่มเนี่ยรู้สึกไงเรามี
เอเรามั่นใจแล้วว่าปีที่แล้วก็มีงานจริงครับเอ ยังไงก็ชนะ เอมาเอ
เป็นไงฮะมาอยู่ฝั่งสีดำครับ
สีดำมันทรงพลังอยู่แล้ว
โอ้ ปีที่แล้วคุณเอได้ข่าวว่า Sport Day ฟุตบอลเนี่ยคุณยิงไป3ลูกใช่ไหมฮะ
ผมยิงคุณไงครับ
อ้าวโอ้โห
มีการขยี้นะ
ใช่ใช่เขายิงผมนะเพราะว่าทางทีมผมมีคุณปราบเป็นกองหลังผมจำได้ พ่วงไปด้วยแล้วกันนะพอดี ไม่ปีนี้คุณต้องยิงเอากี่ลูกดีฮะวันนี้
ปีนี้ผมมาคอย support ให้น้องๆดีกว่าให้น้องๆได้เฉิด
5-7แล้วนะครับ
ทีมสีน้ำเงินอย่าดีใจนานเกินไปนะครับตอนนี้สีดำตามมาแล้ว
เริ่มแล้วครับ เอาแล้วสีได้บอล คุณแบงค์รักษาแล้ว
ส่งไปครับ
เอาเมื่อกี้โดนหัวไปโอ้โหนี่จริงจังเฮ้ยอะไรโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสุดยอดแล้ว มุมครับมุมครับ มุมฮะ ทีมสีเงินเปิดเป็นมุมมาส่งมาให้โรเต้โรเต้ยิงเอาละคุณยู ให้ความแข็งแกร่งนี้ส่งให้ทางซ้ายมือคุณเพชรตะวันได้บอลเอาทางไหนครับคุณเพชรตะวันคุณมีนะครับ คุณเพชรตะวันยิงเข้าไป
ยาวขึ้นมานะครับตอนนี้ 3-2 ส่ง
คุณเพชรตะวัน คุณเพชรตะวัน
7-10
โอ้ย
โอ้โห นี่ชัดเจนมากนะครับผมครับโดนยิงเอ้ยโดน
ผมไม่รู้ว่ากติกาในวันนั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนโกลได้หรือเปล่า
โอ้โห มันกันมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
มาครับผมยังไงวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะมาประกาศนะครับผู้ชนะของพวกเราเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์สำหรับ
ครับ
Mr. International Thailand 2020 Let Your Power Begin นะครับ
ครับผม
Sponsored by Asset Wise บริษัท
ครับ
Asset Wise จำกัดมหาชนนะครับรัชชาไลฟ์อาณาจักรแห่งสินค้าเพื่อความงามครับผมและนอกจากนั้นนะครับ
ครับ
Astera Wellness and Aesthetic นะครับผลิตภัณฑ์วิปซีเซรั่ม
ครับผม อ่า
ผลิตภัณฑ์นำจูและเจลลี่ไฟเบอร์นะครับผมผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด Bright Good Skin Naturally นะฮะ
ครับ ผลิตภัณฑ์ Fish Meal by กิฟฟารีนและกิฟฟารีน Vegan Multi Plant Protein ครับ
ครับผมและนอกจากนั้นนะครับขอขอบคุณ Rocket Fitness นนทบุรีฮะ m.com นะ
เสื้อผ้าออกกำลังกายจาก GOS Sportwear
และสูทสวยๆนะครับจาก Bangkok Airways
BYO Underwear ไต้หวัน
เครื่องดื่ม Full Moon Brewers ครับ
BM Center Events Organizer
ร้านอาหารคุณภาพในเครือ Bristol Asia ที่โรงแรมโซ
ศูนย์การค้า
เดี๋ยว
ครับ
นอกจากนั้นเครื่อง
เรื่องเวลาจากวรวัฒน์ไดมอนด์ครับ
ผลิตภัณฑ์เพื่อเร
คาโต้ทาชิรูฟท็อปบาร์ครับ
เครื่องแต่งกายยาหยีครับ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมัด นิวทริชั่นครับ
ยาสีฟัน
ผลิตภัณฑ์น้ำหอม
เอานะ 1 2
ปีเม่โคกุครับ
ข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อคุ้มสึครับ
3
เสียงอะไร ถอยหลัง ถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังถอยหลังมา ถอยหลังมาหาผมหน่อยถอยหลังมาถอยหลังมา
ถอยหลังถอยหลังไป
ทุกคน
รอจนแห้งแล้วฮะ
ทุกคนถอยหลังมาครับ
ถ้าผมบอกเลยนะครับผมว่านอกจาก
ถอยหลังมาอีกมาอีกมาชิดเลยชิดเลย
แรงจะหมดแล้วเนี่ยเสียงก็หมดพร้อมๆกันนะครับไม่ใช่แค่เครื่องหมดนะครับพิธีกรก็เหมือนกัน
ครับผม พิธีกรสองคนเนี่ย ตั้งแต่เช้านะฮะก็หายหมดเลยเรียบร้อยนะครับผม
ชิดกันหน่อย
นะฮะ
ชิดๆเลยนะครับผม
ชิดกันครับผมจะโอเคได้ครับ
อันนี้นะครับผมโอ้โห
เดี๋ยวเราจะมาประกาศ MVP กันก่อนครับ
MVP ก่อนเหรอ
ใช่ครับ
โอเคได้เลยฮะเพราะอย่างที่เราบอกไปนะครับผมว่าทีมชนะเนี่ยเรามีเงินรางวัลพิเศษอัดฉีดเพิ่มครับผมมูลค่า
ครับ
30,000 บาทแล้วก็ทีมที่
รองชนะเลิศได้
แต่นะฮะเรามีรางวัล MVP 3 รางวัล
อ๋อคุณอย่าบูลลี่นะคุณอย่าบูลลี่นะ
อีกรอบนึงนะครับขอนะครับผมวิดีโอนะถ้าพร้อมแล้ว1
ไอ้เพื่ออีชอนอีชอนอ่ะ
2 3 โอเคนะครับ อีกช็อตนึงนะครับผม
อีชอนน่าขอเลยพี่เคลียร์พี่กิม
ยิ้มนะครับ
1 2 3อีกรูปหนึ่งครับ1 2 3ค้างไว้ก่อน
ขอ power หน่อยฮะ
MI เฮนะ MI
โอเค
โอเคครับผมโอเคครับขอเรียนเชิญ
โอเค คนแรกได้แก่คุณคิมะ ได้แก่คุณ ซีเก
โอ้โหเรียนเชิญตรงกลางครับผม
เหมือนรู้ตัวว่ายิงเยอะอยู่คนเดียว
ร่วมถ่ายภาพนะครับกับพี่กบพี่คิมนะฮะ โอเครอสามคนเลยนะครับผมโอเค
Take picture นิดนึงครับ
อ่ะอีกสองท่านนะครับผม
ครับผม
ส้มนะช่างภาพเสื้อส้ม
MVP นะครับท่านที่สองของเราได้แก่
ได้แก่
หมอกบครับผม
คุณทุ่มเทกับการเซฟนะเพราะโดนเยอะมาก
ไม่จำเป็นนะเพราะอะไรสุดๆจริงๆแล้ววันนี้และอย่าลืมนะครับผมว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะก็สามารถรับรางวัล
ผมรู้เลย จริงนะ ถูกต้องครับ
MVP ได้
ครับผมและคนสุดท้ายนะ
นะฮะ
โอ
โอเคฮะ
เชิญถ่ายคลิปถ่ายรูป
รางวัลสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายครับคุณ
สำหรับ MVP มูลค่า
ครับทีมครับ
5,000 บาทนะฮะ
ได้แก่ คุณ ใครฮะ
คุณ แมทาวินนะ
โอ้โห
โยกออกมาด้วยฮะ
ลีลานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเรียนเชิญตรงกลางเลยนะครับถ่ายรูปแล้วก็เรียนเชิญนะครับผู้ชนะทั้ง3ท่านนะครับมาร่วมถ่ายรูปตรงกลาง
อีกรอบหนึ่งนะ
พร้อมกัน 3คนเลยครับรอสักครู่หนึ่ง
หนึ่งสอง
มองกล้องนะครับ
เดี๋ยว
3คนเลยโอเคนะครับ
สามคนแล้ว
โอ้โหบอกเลยว่ากิจกรรมวันนี้สนุกมากๆสนุกไหมครับ
ครับผม
สนุกไหมครับ
โอ้โห จริงฮะ
อ่ะ มองกล้องกลางนะครับผมโอเค
โอเคครับ
นี่คือโฉมหน้าผู้ได้ MVP ทั้ง3ท่านนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผมยินดีด้วยนะครับ
และ รองชนะเลิศของเราทีมสีน้ำเงิน
ครับผมก็จะได้รับรางวัลปลอบใจนะครับมูลค่า
ก็
15,000 บาทไปเลยนะครับผมยินดีด้วยเลยนะครับผม
โอ้โหสวยงามนะ เชิญมารับที่ภูเก็ตนั่นเองนะฮะ
โอเค ครับผมเดี๋ยวเราขอเรียนเชิญถ่ายรูปแต่ละทีมกันเลยดีกว่านะฮะเอาทีมดำก่อนเลยนะครับทีมผู้ชนะของเรานะครับเรียนเชิญนะครับผมสองแถวเลยสองแถวครับตรงกลาง
มาครับ เชิญเลยครับ นะครับ
มาพร้อมนะ
เห็นไอเจไหม
เห็นมา พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
มองกล้องมองกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
การลงนั่งดีกว่าการลงมานั่งข้างล่างไหม
กายขึ้นไปข้างตาล
ซ้อนมาโอเค
ไก่แดง
ไม่แต่ฝั่งนี้ผมขอฝั่งนี้หนึ่งคนได้ไหมฝั่งนี้หนึ่งคน เอเจมาเอเจไป ขาดไป ไปเหยอะมาเหยอะ
โอเคได้แล้วมาพร้อมนะครับ
ครับได้เลยโอเคสวยแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอเค ครับ
อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับต้องอื่นเลยครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราในวันนี้ครับ สุดยอดเลยจริงๆนะครับผม
นี่แหละฮะ
โอเค มองกล้องนะฮะอีกสักนิดนึงนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ พี่สื่อพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อมแล้วขอบคุณมากครับผมเรียนเชิญ
บูมเดือดขึ้นมา
วอมานั่ง เดินขึ้น
โอเคครับผม ใช่ของ
ช่างภาพ
โอเคครับมาบูมเดือดมาบูมเดือดมา
ในนะกล้องที่ใน
คุณบูมเข้ามาโอเคครับ
พร้อมหนึ่งสองสาม
เข้ามา ยืดตัว
อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอเคครับ สวยงาม
สื่อมวลชนนะครับผมที่เข้าร่วมกิจกรรม Sport Day ของเราในวันนี้ MI Thailand 2024 นะครับสำหรับวันนี้หน้าที่พิธีกรของพวกเรานะครับหมด
ครับผม
นี้แล้วนะไว้เจอกันกิจกรรมต่อไป
โอ้ย สำหรับใครที่สั่งเสื้อของ Active นะครับ